สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิก ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะ มีอิทธิพลของไพ่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงนะคะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางหรือข่าวทางไกลเข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งมองว่านะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ ในช่วงเดือนนี้อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็ต้องใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ ไพ่ที่เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองนะคะ ปรากฏไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ เป็นไพ่คุณสุภาพสตรีนะ ดวงชะตาอาจจะมีคุณผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือธุรกิจ หรือธุรกิจก็ไปเกี่ยวข้องกับความสวยความงามคุณสุภาพสตรีนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ เรื่องของความคิด เรื่องของจินตนาการ เรื่องของความสามารถนะคะ เรื่องของไอเดียต่างๆนะคะ อันนี้มองว่าถูกโฉลกมากๆเลยนะคะตำแหน่งที่เข้าหาก็เป็นตำแหน่งที่ดีด้วย ไม่ว่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า อายุไล่เลี่ยกันนะคะ หรืออายุมากกว่า อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจการงานนะคะ หรือเข้ามานะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของกลุ่มลูกค้าต่างๆด้วยนะ นี่ก็มองว่ายังได้รับโอกาสในทุกๆเรื่อง ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย อาจจะไปเจออิทธิพลของไพ่เสียหายบ้างนะคะ แต่ก็มองว่ายังเป็นไพ่ที่ยังให้โอกาสหรือให้การช่วยเหลือกัน แต่อาจจะมีเรื่องของความล่าช้าเกิดขึ้นบ้างนะ คนที่เกิดราศีพิจิกเองอาจจะรอในเรื่องของข่าวการเงิน รอในเรื่องของโอกาสในตำแหน่งนี้นะ ก็ถือว่ายังเข้ามาอยู่นะคะ แต่เหมือนกับว่าอาจจะรอดูสถานการณ์บางอย่างนะคะ ซึ่งก็น่าที่จะทำให้ในเรื่องของโอกาสต่างๆ ยังเข้ามาช่วยเหลือกันอยู่นะ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายอ่ะกับผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายนะคะ และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงอันนี้ถือว่าดีนะ หน้าที่จะเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลงและทำให้เกิดความสุขเกิดความมั่นคงนะคะ ในช่วงเดือนนี้เรื่องทรัพย์สินการเงินการทองที่ดินนะคะ อันนี้ก็ถือว่าน่าจะถูกโฉลกเช่นเดียวกัน ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะคะ ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ อาจจะเป็นเดือนนะคะที่มีเรื่องของการขยับขยายนะคะ พื้นที่มีการต่อเติมมีการซ่อมแซมนะคะ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการแบบ เตรียมที่จะทำพื้นที่เพิ่มเพื่อที่จะเปิดหน้าร้านก็ได้ หรือบางคนอาจจะมีที่มีทางมีบ้านให้เช่าอ่ะนะคะ แล้วเกิดรายได้ ถือว่านะคะในตำแหน่งของบ้านหรือร้านค้านี่ยังมีเงินไหลเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ยังเกิดโชคนะคะ แต่ก็ให้ไปทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่ให้ดีนะ ส่วนไหนที่เป็นส่วนแตกรอยร้าวรอยรั่วนะ ก็ให้นะคะไปแก้ไขซะนะคะ จะทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยหมุนเวียนเข้ามาดีมากขึ้น คือเงินเข้าบ้านนั่นแหละ แต่ส่วนใหญ่พอเงินได้มาปุ๊บมันเปลี่ยนไปเป็นทางอื่นหมด เปลี่ยนไปซื้อที่ เปลี่ยนไปซื้อทรัพย์สินอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเงินที่เหมือนกับจะไปให้คนอื่นเขาหยิบยืมด้วยนะคะ กว่าที่จะเหลือเข้ามาในตัวบ้านนี่มันก็เป็น เป็นเรื่องของการเงินที่แปลงไปเป็นส่วนอื่นหมดแล้ว แต่ถือว่ายังดี นะไม่ได้เสียหายอะไรนะคะแต่ในตำแหน่งของบ้านหรือร้านค้านี่อาจจะมีคนเจ็บคนป่วยนะหรือมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลรักษาในช่วงเดือนนี้นะคะแต่ก็มองว่ายังเป็นตำแหน่งที่ยังมีการเงินเข้ามาอยู่สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนี่ถือว่ายังส่งผลในด้านดีนะอาจจะเข้ามาให้ความยุติธรรมหรือเข้ามาให้การช่วยเหลือในทุกๆเรื่องนะคะอาจจะมีการร่วมหุ้นลงทุนมีสัญญาบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะในตำแหน่งนะคะของบริวารจะได้บริวารที่เก่งมากๆเข้ามาช่วยเหลืองานนะบริวารมีความคล่องตัวแล้วก็เป็นคนดีซื่อสัตย์ด้วยนะคะรวมถึงนะคะในเรื่องของการเคลื่อนไหวเรื่องของการเดินทางเรื่องของการขนส่งต่างๆนะก็ถือว่านะเข้ามาทำงานให้เราอะทำให้ธุรกิจการงานบุกเบิกไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นในตำแหน่งของลูกหรือหลานก็จะมีข่าวดีนะในเรื่องของการทำงานหรือการเรียนหรือกำลังเดินทางไปศึกษาต่อไปเรียนต่อนะหรือบางคนก็อาจจะมีการซื้อรถนะคะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานที่ต้องระมัดระวังนะจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันปัญหาความขัดแย้งนะคะปัญหาเรื่องของอารมณ์ที่ถี่ความไม่ลงรอยกันอันนี้ต้องรอบคอบนะในช่วงเดือนนี้ตำแหน่งของการช่วยเหลือต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนนะคะแล้วก็ต้องลดในเรื่องของอารมณ์ร้อนลงปรับนะคะในเรื่องของนิสัยนะคะใช้หลักปณีประนอมนะคะจะทำให้เรื่องของการทำงานหรือการช่วยเหลือนะเกิดขึ้นแน่นอนนะเดือนนี้อาจจะยังขาดคนช่วยเหลือนิดนึงนะคะ ก็เป็นเดือนที่นะคะคนที่เกิดราศีพิจิกเองอาจจะมีความคิดในเรื่องของการเดินทางนะคะหรืออยากจะสร้างรายได้ในเรื่องของการเงินให้กับตัวเองด้วยไพ่ยิปซีก็บอกว่ามีโอกาสนะอย่าไปกังวลใจมากปัญหาต่างๆจะคลี่คลายไปได้ด้วยดีรวมถึงเพื่อนหรือกัลยาณมิตรที่ดียังเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่อาจจะเป็นเดือนที่เราได้เจอคนเก่าๆนะคะหรือว่าได้รับการช่วยเหลือนะจากลูกค้ากลุ่มเดิมๆอยู่นะหรือธุรกิจการงานที่เน้นในการบริการเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการพูดปากต่อปากออกไปนะคะทำให้เกิดโอกาสในเรื่องของการทำงานหรือการทำธุรกิจที่ดีนั่นเองนะคะ การทำงานของคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะเดือนนี้ถือว่ายังส่งผลในด้านดีนะคะถึงแม้ว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างเพราะไปเจออิทธิพลของไพ่ห้าดาบอะอยู่ในตำแหน่งของเพื่อนหรือตำแหน่งของอิทธิพลก็หมายความว่านะคะการทำงานยังมีปัญหาในช่วงต้นเดือนอยู่หรือติดขัดอยู่นะคะแล้วก็ในช่วงกลางเดือนไปนะก็อาจจะมีเรื่องของการทำงานที่ชะลอตัวบ้างแต่ถือว่านะคะจะมีเรื่องของการขยับขยายธุรกิจแล้วส่งผลในด้านดีอยู่สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกมันจะเป็นลักษณะการทำงานที่เหมือนกับโอกาสมันเข้ามาต้องปรับตัวต้องหาลู่ทางแล้วก็เห็นข้อเสียแล้วก็ปรับปรุงข้อเสียนั้นไปแล้วจะเป็นธุรกิจการงานที่เหมือนกับฟ้าหลังฝนน่ะนะและทำให้เกิดโอกาสใหม่ๆที่ดีมากยิ่งขึ้นแน่นอนสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือสิ่งที่พูดไปแหละตำแหน่งของเพื่อนเสียหายแม้ตำแหน่งของผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายก็อาจจะเสียหายบ้างนะคะซึ่งมองว่าตำแหน่งนี้ไม่มากนะอาจจะเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายมันเลยเกิดความล่าช้ามากกว่าเรื่องของสถานที่อาจจะมีบ้างแต่ก็มองว่าไม่น่าจะมากอะไรนะก็อย่างที่พูดไปแล้วล่ะการทำงานทุกอย่างหรือว่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นมันจะเป็นเหมือนกับปัญหาที่มันเข้ามาแล้วนะคะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงและทำให้เกิดการเริ่มต้นใหม่เกิดการเกิดใหม่มันจะเป็นชีวิตที่เหมือนกับฟ้าหลังฝนน่ะนะจากชีวิตที่มันไม่มีชื่อเสียงมาก่อนแล้วก็มีเรื่องของปัญหาเยอะแยะมากมายเดือนนี้มันจะทำให้เรานี่มีโอกาสที่จะกลับมา นะคะมีโอกาสใหม่ๆกลับมามีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงอีกครั้งแล้วก็ได้เริ่มต้นในสิ่งที่ดีในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะมองว่ารายได้การเงินยังเกิดขึ้นนะคะเพราะตำแหน่งของการเงินยิ่งเห็นเข้ามาอยู่นะคะอาจจะมีโชคการเงินหรือมีการซื้อมีการขายทรัพย์สินในช่วงเดือนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะที่ดินนะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการปล่อยที่ให้เช่านะหรือปล่อยบ้านให้เช่ามีห้องให้เช่าแบบนี้มันก็จะทำให้เกิดในเรื่องของการเงินหรือรายได้เข้ามานะคะแต่สิ่งที่ต้องรอบคอบนะเดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่ายอยู่โดยเฉพาะในเรื่องของการ ใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของการซ่อมแซมการต่อเติมนะคะแล้วก็ความขัดแย้งด้านผลประโยชน์ด้านการเงินเนี่ยนะคะก็ยังต้องรอบคอบโดยเฉพาะตำแหน่งของเพื่อนเนี่ยนะคะก็อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาด้านการเงินให้ด้วยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังละกันนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยในเรื่องของความรักนะอาจจะพบรักต่างวัยนะคะอาจจะพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะอาจจะเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักแต่ความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนะคะยังต้องใช้เวลานะยังไม่ลงตัวนะอาจจะเป็นปัญหารักแทรกซ้อนนะคะซึ่งต้องรอบคอบส่วนคนที่มีคู่หรือสามีนะคะภรรยาเนี่ยนะคะอาจจะมีเรื่องของปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันมาก่อนหรือว่าความรักความสัมพันธ์ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันเลยนะพอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนนี้นะคะก็เป็นเดือนที่ต้องระวังในเรื่องของความรักเพราะจะมีปัญหาบางอย่างเข้ามานะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์อาจจะกระทบกระทั่งกันได้ง่ายนะคะโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของมือที่สามเนี่ยนะคะหรือปัญหารักสามเศร้าเนี่ยอาจจะเข้ามานะทำให้เกิดความหึงหวงนะคะทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันแล้วอาจจะถึงขั้นบ้านแตกเลยนะคะฉะนั้นต้องปรับในเรื่องของความคิดปรับความสัมพันธ์กันด้วยยังมองเห็นไพ่ความรักดีๆอยู่นะยังเป็นคู่ที่อุปถัมภ์กันน่ะหรือมีเรื่องของการถือครองทรัพย์สินร่วมกันอยู่นะคะก็มองว่าความรักก็ยังปรับกันได้แต่ให้ระมัดระวังบางคนไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะเพียงแต่ว่ามีคนเข้ามาพูดนะคะเข้ามาทำให้เราเกิดความรู้สึกระแวงสงสัยเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าคู่ครองความรักนี่ไม่ค่อยดีอ่ะมันก็เลยทำให้เกิดการทะเลาะกันค่อนข้างมากโดยเฉพาะคนรักเนี่ยอาจจะมีปัญหากับเพื่อนหรือว่าญาตินะคะในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายต้องระมัดระวังเรื่องของการปวดเหงือกปวดฟันนะคะอาการอักเสบตามข้อกระดูกต่างๆรวมถึงนะมีเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดหรือปัญหาช่วงล่างนะคะคุณสุภาพสตรีคือมดลูกช่วงล่างนะคะแล้วก็ของเหลวในร่างกายไม่ค่อยดีนะคะปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนนะคะแล้วก็ปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการอักเสบบริเวณดวงตา รวมถึงนะคะเดือนนี้ นะต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นิดนึงนะคะ บางคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่เป็นช่วงเดือนที่วางแผนจะไปทำศัลยกรรมเสริมความงามอันนี้เราก็ต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของสุขภาพร่างกายของเราให้ดีด้วยนะคะเพราะตำแหน่งของไพ่เสียหายหรือตำแหน่งของการอักเสบยังมีนะนะบางคนก็ไม่ใช่ว่าจะทำตอนนี้หรอกทำมาก่อนละเดี๋ยวนี้ต้องไปแก้เห็นไหมคะอันนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการแก้นะคะหรือว่ายัง ยังแก้แล้วสวยอะนะคะ แต่ก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมให้ดีนะคะ ปัญหาโรคภูมิแพ้ต่างๆ ระบบทางเดินหายใจนี้ยังต้องรอบคอบอยู่นะคะ และไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองที่ต้องดูแลนะ สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยในช่วงเดือนนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์จะสรุปว่าอย่างไรนะคะ ไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่าการทำงานของคนที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยยังส่งผลดีนะ แต่เดือนนี้ต้องขยันมากๆ ไพ่เจ็ดดาบนี้ต้องขยันนะ ไม่ใช่เดือนที่เราจะนั่งเฉยๆแล้วงานมันวิ่งเข้าหานะ หรือลูกค้านี่จะเข้ามาหาเรานะ บางคนมีมีชื่อแล้วล่ะนะคะ เปิดร้านมาก็มีคนมาใช้บริการนะ เปิดร้านมาก็มีคนมาซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกแล้วเนี่ยต้องเข้าหางานต้องเข้าหาลูกค้า เปิดร้านมาต้องโทรหาเลย ต้องการอะไรไหมขาดอะไรไหมวันนี้จะเข้ามาใช้บริการหรือเปล่าเนี่ยมันจะเป็นไพ่แบบนี้นะคะ ต้องเข้าหางานขยันติดต่อนะเจรจานะคะ แล้วก็เคลื่อนไหวมากๆหน่อยนี่ถือว่ายังส่งผลดี คนที่ว่างงานอยู่อย่าไปท้อนะเจ็ดไม้ขึ้นนะสมัครงานที่ไหนก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าสมัครงานแล้วไม่ได้เลยสักที่นะคะ ก็ให้อดทน เพราะเจ็ดไม้ยังไงก็เป็นคนมีฝีมืออยู่แล้วทำอะไรก็ได้หรือว่าคนก็ยังรู้จักในเรื่องของฝีมืออยู่ ฉะนั้นขอให้พยายามต่อไปจะได้งานแน่นอนนะคะเจ็ดไม้ก็ไม่เกินเดือนเจ็ดนะก็ต้องได้อยู่แล้วนะคะ แต่เดือนนี้ก็ยังมีไพ่ดีๆปรากฏขึ้นอยู่เราก็เริ่มเลยนะคะ ก็บุกเบิกธุรกิจการงานขยันเยอะๆหน่อย ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ รายได้การเงินยังได้รับการช่วยเหลือนะ ถือว่าไพ่ฤาษีเนี่ยสรุปแล้วการเงินก็ไม่ถึงขั้นขัดสน ถึงจะไม่หวือหวา แต่ไม่ใช่คนที่ขัดสนด้านการเงินนะรวมถึงผู้ใหญ่ยังเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงิน หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนั่นแหละนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ สรุปแล้วนะคะไพ่ยิปซีก็บอกว่าคนโสดเนี่ยเจอไพ่ปีศาจนะก็คืออาจจะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักแหละอาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็อาจจะบางคนนี่ก็คือเข้าหมายประมาณเลยนะนะแต่เป็นความรักที่ยังไม่ใช่รักแท้อะยังไม่ใช่ความรักที่ที่ลงตัวหรือยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ที่เปิดเผยอะนะคะฉะนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้ก็ยังต้องพยายามที่จะปรับกันหรือว่าศึกษาดูใจกันไป แล้วก็ต้องตรวจสอบด้วยนะ ว่าคนที่เข้ามาเขามีคู่หรือมีครอบครัวหรือยังไพ่ปีศาจส่วนใหญ่มันอยู่ที่ความต้องการ อยู่ที่ความพึงพอใจ แต่เรื่องของกฎเกณฑ์หรือสังคมหรือความถูกต้องจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ฉะนั้นต้องปรับอารมณ์ด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยานี่อาจจะต้องแบบระมัดระวังนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็อย่างที่บอกแหละนะคะ บางคู่ก็เหมือนกับว่าจะหวานชื่นกันมากขึ้นนะคะ แต่ว่านะไพ่ปีศาจยังไงมันก็มีโอกาสที่จะมีความผิดพลาดในเรื่องของความรัก โดยเฉพาะปัญหารักแทรกซ้อนปัญหามือที่สามหรือคู่ครองว่าอาจจะเจ้าชู้อ่ะหรือนำปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์มาให้ อันนี้ก็ต้องไปปรับ บางคนเนี่ยนะไม่ใช่แต่ ความสัมพันธ์รักที่เป็นรักต่างเพศนะอาจจะเป็นเพศเดียวกันด้วยนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะไพ่ยิปซีนะก็สรุปว่าสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงอยู่นะคะเพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของนะคะอาการปวดกระดูกนะหรือการเคล็ดนะคะหรืออาการอักเสบตามข้อกระดูกต่างๆนะคะแล้วก็การปวดหลังบ้างนะคะแต่ก็ยังต้องดูแลสุขภาพหรือหาเวลาไปทำบุญด้วยนะเพราะว่าในตำแหน่งไพ่โดยรวมเนี่ยยังเห็นไพ่มรณะอยู่นะคะก็ทำบุญสะเดาะเคราะห์บริจาคเลือดบริจาคผ้าห่อศพโลงศพบ้างนะจะทำให้ดวงชะตานี่นะคะก็จะดีมากยิ่งขึ้นแหละนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขบอกว่าการทำงานเนี่ยนะเหมือนกับให้รอบคอบอ่ะอาจจะถูกจับผิดนะคะหรืออาจจะมีคู่แข่งนะคะหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องของการทำงานโดยเฉพาะความขัดแย้งกับผู้ร่วมงานนี่อาจจะเกิดขึ้นนะคะและอาจจะทำให้กระทบในเรื่องของสัญญาถ้ามีเอกสารเรื่องของสัญญาเกิดขึ้นต้องตรวจสอบให้ดีนะส่วนใหญ่มักจะเจอสัญญาทาสนะคะอันนี้ต้องตรวจสอบด้วยนะคะก็ยังเตือนเรื่องของการทำงานหรือปัญหาความขัดแย้งซึ่งมีโอกาสที่จะเข้ามาอยู่นะคะส่วนในเรื่องของการเงินนี่นะมองว่าไพ่แสงสุขเขาบอกว่ามันจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมนะคะหรือว่าในเรื่องของการใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแบบเสียค่าปรับอะนะคะเสียค่าปรับหรือบางคนต่อใบขับขี่ก็ได้หรือต่อพรบอะไรเงี้ยนะคะต่อภาษีรถอย่างเงี้ยมันเกี่ยวกับยานพาหนะเกี่ยวกับการเดินทางอ่ะมันจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะรวมถึงนะคะอาจจะมีปัญหาการเงินนะบางอย่างเข้ามาด้วยแต่มองว่าการเงินต่างๆนี่นะคะยังส่งผลในด้านดีหรือยังแก้ไขได้นะคืออาจจะมีปัญหาบ้างแต่ก็ยังมีคนเข้ามาช่วยไงหรือว่ารายได้ที่เรารออยู่อาจจะเข้ามาแต่อาจจะล่าช้าบ้างนะคะก็ถือว่ายังแก้ไขไปได้แหละนะคะโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนั่นแหละนะจะยังเข้ามาให้การช่วยเหลือด้านการเงินอยู่นะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะ คือพบรักนะคะเมื่ออายุเยอะนะคะแล้วก็อาจจะเป็นความรักต่างวัยด้วยนะคะหรืออาจจะพบรักกับคนที่มีครอบครัวนะคะมาก่อนแล้วนะเป็นความสัมพันธ์ที่คนโสดมีโอกาสที่จะได้พัฒนาแต่ความรักยังไม่ยั่งยืนนะยังเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่ายังต้องปรับกันอยู่นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีคนที่เราคบหาอยู่อ่ะอาจจะมีข่าวหรือมีเรื่องของการเดินทางนะหรือมาหากันในช่วงเดือนนี้ก็ได้นะคะการเดินทางการท่องเที่ยวการศึกษาดูใจกันนะในช่วงเดือนนี้อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคนโสด บางคนนี่พบรักในวัยเรียนนะคะก็คือผ่านมานานแล้วล่ะนะแล้วกลับมาเจอกันอะนะคะกับเพื่อนในวัยเรียนเนี่ยอาจจะมาพัฒนากันได้เงี้ย ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะรวมถึงเรื่องของการเดินทางนะคะหรือว่าการใช้ชีวิตร่วมกันนี้ยังเกิดโอกาสส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะไพ่แสงสุขก็ให้ระมัดระวังนะคะเรื่องของโรคเครียด อาการทางแบบอารมณ์ปรวนแปร นะคะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการตั้งครรภ์ นะคะแล้วก็บางคนที่ตั้งครรภ์อยู่ก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีนะ แล้วก็อาการอักเสบตามข้อกระดูกต่างๆอาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ บางคนมีปัญหาสุขภาพแต่ว่าไม่รู้อ่ะไปตรวจแล้วเราไม่ทราบว่าเราเป็นเป็นโรคอะไรนะคะ ยังไม่ทราบว่าป่วยเป็นโรคอะไรนะคะ ฉะนั้นก็ต้องไปตรวจสอบดูว่าตัวเราเองเนี่ยนะเคยแบบติดบนบานศาลกล่าวอะไรไว้หรือเปล่า รวมถึงนะเคยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแท้งหรือเปล่านะคะ ก็ต้องไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ด้วยนะคะ รวมถึงบางคนเนี่ยเป็นช่วงช่วงเดือนนะที่เราแบบอาจจะมีการตั้งครรภ์นะแต่เราไม่รู้ตัว ฉะนั้นเราก็ต้องไปตรวจสุขภาพในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ จะได้มีการดูแลรักษาอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดราศีพิจิกในแต่ละวันเป็นอย่างไรนะ คนที่เกิดราศีพิจิกวันอาทิตย์ถือว่าดีนะคะดวงการทำงานนะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์โดยเฉพาะอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคุณสุภาพสตรีหรือคุณผู้หญิงเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือธุรกิจการเงินดีนะคะ รายได้การเงินดีมากๆ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินนะหรือมีโชคนั่นเอง ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเป็นเดือนที่มีเสน่ห์นะเป็น เดือนที่จะมีคนเข้ามาติดพันนะหรือพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความสัมพันธ์รักที่ยังอุปถัมภ์กันอยู่นะคะ คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์นะคะ ถือว่าส่งผลในด้านดีนะ โดยเฉพาะอาจจะเป็นเดือนที่มีความมั่นคง ในเรื่องของการทำงานการขยายธุรกิจนะคะ บางคนคือทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์ทำธุรกิจครอบครัวอาหารการกินเครื่องดื่ม ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริการทุกรูปแบบบ้านคอนโดหอพักอพาร์ตเมนต์ อันนี้มองว่าถูกโฉลกหมดเลย ถึงแม้ว่าไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของการทำงานนะคะ รายได้การเงินดีนะ มีสภาพคล่องนะคะ บางคนมีเรื่องของการถือครองทรัพย์สิน มีเรื่องของมรดก หรือมีเรื่องของการซื้อที่นะคะ หรือมีการขายก็ทำให้เกิดโอกาสในทุกๆเรื่อง ส่วนในเรื่องของความรักนี่สำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักแท้นะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดี ถ้าคู่ไหนกำลังมีความรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีหรือเปล่า เป็นรักที่แท้หรือเปล่า เป็นความรักที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่แท้ด้วยนะคะ อาจจะมีข่าวดีนะ มีเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารนะคะ ถ้าทำธุรกิจการงานที่เป็นแพทย์ เป็นพยาบาล เป็นหมอกระดูก หมอฟันนะคะ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการนวด การกดจุดต่างๆ ขายเหล็กอะไหล่นะคะ หรือทำโรงกลึง ขายสังกะสีนะคะ หรือทำประตูม้วนต่างๆเนี่ยนะคะ อันนี้มองว่านะคะ ส่งผลในด้านดีรวมถึงคนที่ขายเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะ ก็เป็นเดือนที่การทำงานยังเกิดโอกาสนะคะ ถึงแม้ว่าไพ่สี่ดาบนี้จะเป็นไพ่ที่การทำงานอาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวในทิศทางที่หวือหวาอะไร แต่ก็ถือว่ายังเกิดโอกาสที่ดี คือบางคนอยู่ในช่วงรองานนะ หรืออยู่ในช่วงพักผ่อนอย่างเงี้ยนะคะ ในเรื่องของการทำงานด้วยนะ หรือรอการลงทุนน่ะนะคะ นี่ก็ถือว่ายังส่งผลดีอยู่ แต่ถ้าธุรกิจไปเกี่ยวข้องกับที่พูดมา ก็เป็นธุรกิจที่ยังทำให้เกิดในเรื่องของการทำงานที่ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินถือว่าส่งผลด้านดีนะ เป็นเดือนที่จะมีการเงินหรือมีโชคเกิดขึ้นนะ จะเป็นเดือนเหมือนทุกขลาภอะนะคะ แต่ว่าในเรื่องของธุรกิจการงานนี่ก็ยังทำให้เกิดกำไรนะ ถือว่าดวงการเงินเด่นนะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่สำหรับคนโสดนะ ก็มีคนเข้ามาคุยนะ แต่ยังไม่โดดเด่น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความสัมพันธ์รักอาจจะมีปัญหากันบ้างแต่ยังปรับกันได้ เดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายนิดหนึ่งนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพุธนะคะ การทำงานส่งผลในด้านดีมากๆนะคะ รวมถึงธุรกิจการงานมีโอกาสที่จะก้าวหน้า จะเจอคนที่ดีเข้ามาช่วยอุปถัมภ์ดวงชะตาด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องนะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่ยังโสดอยู่มีโอกาสพบรักอาจจะพบรักต่างวัยแหละนะคะ หรือว่าอาจจะพบรักอายุไล่เลี่ยกันหรือคนเก่าๆ อาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเป็นความรักที่ดีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีมากๆในช่วงเดือนนี้ รวมถึงบางคนที่อาจจะมีเรื่องของการไปงานแต่งงานไปงานวิวาไปมีเรื่องของการเลี้ยงรุ่นเนี่ยมันจะเจอในเรื่องของคนเก่าๆนะ ซึ่งจะนำในเรื่องของความสุขนะคะมาให้ด้วย การเดินทางทั้งใกล้และไกลจะเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าไปเจออิทธิพลของไพ่ดาบนะ ก็หมายความว่าปัญหาอาจจะมากกว่าทุกวันนะคะ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่ดาบโดยเฉพาะไพ่ห้าดาบนี้มีศัตรูมีคู่แข่งนะคะ แล้วก็ยังขาดคนให้การสนับสนุนด้วยนะคะ เพราะว่ามักไปมีปัญหากับคนที่เป็นหัวหน้านะคะ มักไปมีปัญหากับคนที่มีอำนาจเหนือกว่า ทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆ ไม่ค่อยที่จะก้าวหน้าหรือประสบความสำเร็จเท่าไหร่โดยเฉพาะในช่วงเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ไปเจอไพ่ดาบด้วย ต้องอดทนอย่างเดียวนะ ยังถือว่าสถานการณ์ต่างๆ ยังทำให้มีในเรื่องของโอกาสอยู่ เพียงแต่ต้องปรับในเรื่องของความคิดปรับอารมณ์ อย่าใจร้อน อย่ามีทิฐินะ อย่าหุนหันพลันแล่นนะคะ ถ้ามีเรื่องของอารมณ์เข้ามานะคะ ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท ก็มีโอกาสที่จะถูกบีบนะคะ ในเรื่องของการทำงานได้ บางคนที่ตกงานเลยนะ นี่ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ แต่ถ้าเดือนนี้นะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีทำงานข้าราชการนะ เป็นทหารตำรวจนะคะ แล้วก็นะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนะเป็นช่างอะนะคะอันนี้มองว่าถูกโฉลกนะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องแต่มันก็เหมือนกับจะมีความวุ่นวายมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายอยู่ดีนะซึ่งก็ต้องรอบคอบในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะก็มีปัญหานะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากรวมถึงนะคะความขัดแย้งด้านการเงินด้านผลประโยชน์จะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ด้วยปัญหาอารมณ์นี่แหละทำให้สูญเสียโอกาสด้านการเงินไปอันนี้ต้องระมัดระวังการเงินยังไม่ค่อยดีนะคะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดควรที่จะหลีกเลี่ยงไปก่อนนะเพราะว่าความรักมีอุปสรรคนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักก็มีปัญหาค่อนข้างหนักทะเลาะกันแล้วใช้กำลังเลยนะคะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เรื่องของสุขภาพเรื่องของอุบัติเหตุนะคะนี่ก็ถือว่าดวงยังไม่ค่อยดีแหละก็ควรที่จะหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะดวงชะตาจะได้ดีมากขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะถือว่าดวงชะตายังส่งผลในด้านดีนะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะหรือว่าเรื่องของการทำงานทุกอย่างนะยังจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนที่ส่งผลในด้านดีมากยิ่งขึ้นเรื่องของการเดินทางนะคะหรือเรื่องของข่าวทางไกลต่างๆหรือธุรกิจนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่งธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริการธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของของเหลวหรือน้ำทุกรูปแบบนะขายน้ำแข็งอย่างเงี้ยนะคะมีห้องเย็นอย่างเงี้ยมีสวนอาหารนะคะหรือมีบ่อกุ้งบ่อปลาแบบนี้อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะน่าที่จะทำให้เรื่องของรายได้นะเกิดขึ้นกับอาชีพนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่สำหรับคนโสดมักพบรักทางไกลนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่เป็นความรักที่ดีนะคะ ส่วนคนที่เกิดในช่วงวันเสาร์เนี่ยนะคะไปเจออิทธิพลของไพ่มรณะนะไพ่ใบนี้คือไพ่เสียหายนะอันดับต้นๆเลยนะคะแต่ว่านะคะมองว่าเดือนนี้มันจะพลิกร้ายกลายเป็นดีนะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะมันจะเหมือนกับการแบบเกิดใหม่หรือฟ้าหลังฝนน่ะอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในช่วงนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่ดีนะเหมือนกับว่าคนที่มีเคราะห์แล้วนะกลับหมดเคราะห์ไปแล้วทำให้ดวงชะตากลับมาสดใสนะรวมถึงคนที่มีปัญหามีคดีมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะเหมือนกับว่ามันจบสิ้นลงไปแล้วทำให้เกิดใหม่เกิดการเริ่มต้นเกิดชีวิตใหม่ๆนะคะในช่วงเดือนนี้บางคนก็มีชื่อเสียงขึ้นมานะคะทำให้มีเรื่องของ โอกาสต่างๆเกิดขึ้นด้วยนะคะฉะนั้นมองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะก็เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการ มีรายได้เข้ามานะคะก็คือปัญหาหนี้สินก็จะค่อยๆหมดลงไปรวมถึงเรื่องของการเงินการทองจะฟื้นตัวนะเดือนนี้นะคะอาจจะมีโชคฟุกๆนะหรือมีเรื่องของการเงินที่มาจากการสูญเสียการชดเชยนะคะการการเงินที่มาจากการประกันภัยอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของการเงินบางส่วนปรากฏขึ้นนะเงินที่มาจากมรดกแบบนี้นะคะอันนี้ถือว่าส่งผลดีหรือนะมีโชคนะคะจากคนที่ล่วงลับไปแล้วนะคะก็จะเข้ามาให้โชคด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะถือว่าการเงินก็เหมือนกันแหละนะจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะคะจะเป็นแบบทุกขลาภนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดนี่มีโอกาสพบรักนะอาจจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติพบรักกับคนที่ประกอบอาชีพอะข้าราชการ พบรักกับคนที่เป็นแพทย์เป็นพยาบาลคนขาย ขายประกัน นะคะคนทำงานด้านสินเชื่อคนขายแก๊สขายน้ำมันขายสารเคมี นะคะคนทำงานด้านมูลนิธินะคะอันนี้มองว่าถูกโฉลกนะแล้วคนที่ทำงานเป็นครูบาอาจารย์ด้วยทำงานด้านห้องแลบวิทยาศาสตร์คือจะพบรักที่ดีแหละนะคะสำหรับคนโสดนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยานี่เป็นความรักที่จะกลับมาหวานชื่นหรือสดใสมากยิ่งขึ้นคือบางคนที่ห่างกันมาละนะคะแต่เดือนนี้รู้สึกว่ามันกลับมาแล้วมันความรักมันดีมากขึ้นน่ะจะเข้าใจกันมากขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างดีมากยิ่งขึ้นทุกๆเรื่องเลยนะคะก็ถือว่าเป็นเดือนที่จะ ประสบความสำเร็จนะอีกหนึ่งวันนะคะแล้วก็ไอการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหรือวิกฤตชีวิตที่เข้ามาเนี่ยมันสร้างการเปลี่ยนแปลงในแง่มุมที่ดีนะบางคนอาจจะแย่แต่คนวันเสาร์นี้ถือว่าดีมากๆนะเดือนนี้ก็สักนิดนึงค่ะไพ่มรณะนี้ก็เป็นไพ่หนึ่งใบที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงนะคะก็อาจจะต้องหาเวลาไปทำบุญนะคะไปสะเดาะเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริจาคเลือดบริจาคผ้าห่อศพโลงศพเนี่ยนะคะอันนี้จะถือว่าดวงชะตาเราจะสดใสได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไปเติมน้ำมันตะเกียงสักนิดนึงนะเพิ่มในเรื่องของความสว่างไสวให้กับตัวเองในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ รวมถึงคนที่เกิดวันเสาร์เดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ได้นะคะก็ถือว่าจะมาส่งเสริมดวงนะก็ลองไปเสี่ยงดูก็จะมีโชคนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกทุกท่านนะคะเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะคะ อาจจะมีไพ่ปัญหาเกิดขึ้นบ้างนะคะไพ่อุปสรรคไพ่ของศัตรูเกิดขึ้นบ้างแต่ว่านะคะดวงชะตาเนี่ยนะคะจะนะคะอยู่ในสถานการณ์ที่นะคะยังโดดเด่นอยู่นะคะศัตรูก็จะแพ้ภัยตัวเองนั่นแหละทำให้คนที่เกิดราศีพิจิกกลับมาโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งนะคะวันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลที่สามารถนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่นเกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้ก็คือวันอาทิตย์นะคะวันจันทร์ค่ะ วันพุธนะคะวันศุกร์นะคะ วันอังคารค่ะ รวมถึงวันเสาร์ด้วยนะคะส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะก็คือนะคะวันพฤหัสบดีค่ะ วันนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ